ครับสวัสดีครับวันนี้เราให้ดูพลอยอีกชุดหนึ่งครับพลอยบุษราคัม จันท์นะครับ สมัยก่อนเนี่ยยังเผาไม่ได้เนี่ยพลอยบุษราคัมแพงมาก ครับตอนนี้เผาได้แล้วก็ยังแพงเพราะว่ามันวัตถุดิบมันน้อยแล้วก็แบบ คนไม่ค่อยมีเผากัน ไม่ค่อยมีพลอยกันเตาว่างกันเป็นแถวครับมีเจ๊อยู่คนหนึ่งสมัยก่อนสองเตาไอ้เตาเดียวไม่พอเผา ขายดิบขายดี ซื้อเตาเพิ่มอีกหนึ่งใบราคาก็ไม่ใช่ถูกๆอะ 4-5 แสนอย่างต่ำนะครับเตาดีก็6-7 แสน บอกถามเจ๊ฝากเผาได้ไหม บอกโง่ไม่ไหวมันของเจ๊อย่างเดียวก็เต็มแล้วนั่นแล้วตอนนี้เจ๊บอกว่าเตาเดียวก็ไม่เต็มแล้วโล่งแล้วตอนนี้หาพลอยไปเผา ตอนนี้ก็ไม่มีพลอยที่จะเยอะมากนะครับสนใจ ก็โทร087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็เราก็มีพลอย เก่าๆนะครับทำไมถึงพูดพลอยเก่า เพราะเรา ชอบไปเสาะแสวงหาคนที่เขาเก็บไว้หรือว่าพ่อค้าเก่าพ่อค้าที่เรารู้จักกันนะแล้วที่เขาเก็บ หัวพลอยไว้พัดไว้ เราก็ไปเสาะแสวงหาไปขุดคุยไป ดูมาหรือบางทีก็ประกาศไปว่าใคร ต้องการขายเราก็เลยเจอพลอยน้ำงามๆอยู่เรื่อยๆแต่ต่อไปก็จะหมดแล้วครับไม่ได้มีบ่อยหรือว่ามีตลอดไปเลยครับมีช่วงนี้เอง นะครับสนใจก็โทรคุยได้ก็087-1505601นะครับ